สวัสดีค่ะพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลงคนดีนี้ได้ไปสวรรค์นะคะ คนดีนี้ได้ไปสวรรค์ คนชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปไปเร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซู อ่านพระคำนำอธิษฐานในทุกการพระวิญญาณรับรู้ เดินตามพระเยซูทุกผู้ให้ความรู้และการชูใจ รักพระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะพี่ โอ้คนดีรักเพื่อนบ้านสดใส ใครว่าอวยพรเข้าไปเอ้า ใครด่าอวยพรเข้าไป รักจริงใจพระองค์ทรงนำฮาเลลูยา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  โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์จนไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่ตีสามนะคะจดโน้ตไว้แล้วมาเผยแพร่ช่วงนี้ค่ะ สดุดีบทที่ห้าสิบแปดข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะคะกล่าวเป็นภาษาอังกฤษมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะพี่น้อง The righteous one แปลว่าคนชอบธรรมนะคะ Will rejoice แปลว่าเปรมปรีหรือยินดีนะคะ Because he has beheld beheld แปลว่าเห็นค่ะ The uh, vengeance vengeance แปลว่าแก้แค้น His step he will uh, bathe uh, in uh, the blood of the wicked one uh, and mankind will say, surely there is fruit for the righteous one uh, surely there exists exist แปลว่าคงอยู่ a God that is uh, judging uh, in the earth แปลเป็นไทยได้ว่าคนชอบธรรมจะเปรมปรีเมื่อพระเจ้าทรงแก้แค้นแทนเขา เมื่อพวกเขาเอาเลือดของคนชั่วมาล้างเท้าอาเมนฮาเลลูยาแล้วผู้คนจะกล่าวว่าแน่แล้วคนชอบธรรมยังได้รับบำเหน็จแน่แล้วมีพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาโลกฉะนั้นเราเป็นคนชอบธรรมกันเถิดนะคะ พระเจ้าแก้แค้นคนชั่วให้เองเราไม่ต้องกังวลใจเลยวางใจในพระเจ้านะคะได้เอาเลือดคนชั่วมาล้างเท้าได้แต่ต้องเป็นคนชอบธรรมจริงๆนะคะพี่น้องคนชอบธรรมนำเปรมปรีพระเจ้านี้ทรงแก้แค้นแทนพวกเขาเอาเลือดคนชั่วมาล้างเท้าของพวกเราเหล่าคนชอบธรรมฉะนั้นให้เป็นคนดีนะคนดีไม่ต้องถามคนงามไม่ต้องเล่านะคะพระเจ้าช่วยท่านแต่ขอให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอาเมนฮาเลลูยา และสุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ แปด นะคะพี่น้อง He that is a, a, a act that he that is acquiring acquiring แปลว่าได้มาหรือได้ยิน heard ได้ยินนะคะ มาจาก hear hear heard heard นั่นเองนะคะ is loving his own soul uh, he that is guarding uh, discernment uh, is going to find good แปลเป็นไทยได้ว่า ผู้ที่ได้สติปัญญาก็รักชีวิตของตนเอง ผู้ที่รักความเข้าใจไม่ช้าก็เจริญรุ่งเรืองอาเมนฮาเลลูยาอ่าผู้ที่ได้สติปัญญาก็รักชีวิต พบพระคริสต์ชีวิตพบสุขเชื่อและวางใจไม่มีทุกข์พบสันติสุขและเจริญรุ่งเรืองอาเมนฮาเลลูยานะคะ และมัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า นะคะ You have heard that it was said you can uh, love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies, bless uh, those who curse curse แปลว่าแช่งด่านะคะ uh, you do good to those who hate you and pray for those uh, who spitefully spitefully แปลว่าแกล้งหรือเจตนาร้ายนะคะ uh, you uh, you uh, and persecute persecute แปลว่าแกล้งประหัตประหาร you นะคะ you แปลว่าท่านใครที่แกล้งนะคะ ก็ไม่เป็นไรใครที่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะแปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านและเกลียดชังศัตรูนะคะคนทั้งโลกแบบนั้นนะรักรักเพื่อนบ้าน แต่เกลียดชังศัตรู แต่เราบอกท่านว่าคือพระเยซูนะคะ บอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้ที่ข่มเหงท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาของท่านในสวรรค์ พระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ขึ้น ทั้งคนชั่วและคนดี และทรงให้ฝนตก ทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมอาเมนฮาเลลูยาพระเจ้าเรายิ่งใหญ่นะคะ คนดีคนชั่วพระเจ้าให้แสงอาทิตย์หมดเห็นไหมคะ ทั้งคนดีคนชั่ว ฝนตกก็ทั้งบ้านคนชั่ว และคนดีทั้งบ้านคนชอบธรรมและบ้านคนอธรรม พระเจ้าให้หมดค่ะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง <coughs> คำกลอนโดยขอพระวิญญาณทรงนำนะคะ ขออภัยนะคะ อ่าเป็นหวัดอย่างเงี้ยพี่น้อง อากาศเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอไปค่ะ เมื่อก่อนเคยได้ยินให้รักเพื่อนและเกลียดศัตรู แต่พระเยซูให้รักศัตรูทั่วหล้าอธิษฐานเพื่อกันทุกวันเวลา คนที่อธิษฐานกลับกลายมาเป็นมิตร ทุกท่านเป็นบุตรของพระบิดาในสวรรค์ ดวงตะวันนั้นส่องแสง ให้ทั้งคนดีและคนชั่วทั่วทุกทิศ ฝนตกให้แก่คนชั่วทั่วคนดีที่เป็นมิตร ให้ดวงอาทิตย์แก่ทุกคนบนโลกเอ่ยฉะนั้น ทั้งคนดีและคนชั่วพระองค์ทรงรักเท่ากันหมดเห็นไหมคะ ไม่ใช่ แดดแสงแดดให้บ้านคนดี แต่คนชั่วไม่ให้ไม่ใช่พระเจ้าให้ทั้งแสงแดดทั้งบ้านคนดีและบ้านคนชั่วผ้าให้ได้แห้งหมดเห็นไหมคะ ตากอะไรก็ได้แห้งหมด แต่ถ้าให้แต่บ้านคนดี บ้านคนดีแห้งบ้านคนชั่วไม่แห้งไม่ใช่ พระเจ้าทรงรักหมดนั่นเอง พี่น้องนั่นเข้าใจไหมคะบทนี้ ต่อไปบทมัทธิวบทที่หกข้อสามข้อสี่นะคะอ่า but อ่า but when you do อ่า charitable charitable อ่านว่า charitable หรือ charitable ก็ได้นะคะ แปลว่าใจบุญใจกว้างทางการทำบุญทำกุศลนั่นเองนะคะ Deed do not let your left hand know what your right hand อ่าทำมือซ้ายไม่ให้มือขวารู้นั่นเอง is doing นะคะอ่าทำมือขวาก็ไม่ให้มือซ้ายรู้นะคะ that your charit charitable charitable แปลว่าการทำบุญหรือทำทานหรือถวายทาน Deed may be the secret เป็นความลับ and your father who see พระพระบิดาเบื้องบนนั้นเห็นอยู่ in secret แปลว่าความลับนั้นนะคะ ที่เราทำแบบลับๆนะไม่ต้องทำแบบอวดใคร Will him send reward you openly และพระเจ้าจะประทานรางวัลประทานบำเหน็จให้นั่นเองนะคะ แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่า แต่เมื่อท่านหยิบยื่นแก่คนขัดสน หรือทำบุญทำทานถวายทรัพย์นะคะ อย่าให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทำเพื่อการให้อ่าเพื่อการให้ของท่านเป็นความลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านอาเมนฮาเลลูยาฉะนั้น ของพระคริสต์นี่ทำบุญหรือทำทานหรือถวายทานถวายทรัพย์ไม่อวดใครนะคะแม่เพนจะใส่ซองแล้วก็ หยิบ นะคะ ใส่ตู้บริจาคหรือใส่ถุงบริจาคของพระคริสต์นะคะ อันนี้ไม่ต้องอวดว่า โอ้ ฉันทำบุญร้อยสองร้อยสามร้อยพันสองพันนะคะอ่าทางฝ่ายโลกนั้นเขาจะอวดกัน คนนี้ทำบุญหมื่นคนนี้ทำบุญสองหมื่นคนนี้ทำบุญห้าหมื่นนะทางโลกนะคะ แต่ทางของพระเจ้านี่ไม่อวดนะคะ เขียน แล้วก็ใส่ลงไปในตู้พับซองใส่ในตู้ไม่ให้รู้ว่าทำเท่าไหร่นะคะอ่า เวลาทำทานท่านใจดีที่หยิบยื่น อย่าให้ผู้อื่นรู้ในการทำถวายทาน เป็นความลับในการถวายทานของทุกท่าน พระบิดาประทานบำเหน็จสวรรค์ให้แน่นอนอาเมนฮาเลลูยา อ่าของพระคริสต์นี่ดีอย่างเงี้ยค่ะทำบุญไม่ต้องอวดใคร <laughs> สบายใจนะคะแต่พระเจ้าพระเจ้ารู้หมดค่ะ <laughs> ว่าเราทำเท่าไหร่เราทำด้วยจริงใจไหมทำด้วยใจกว้างขวางไหมหรือทำด้วยตระหนี่ถี่เหนียวหรือทำด้วยใจเสียดายก็ไม่ได้พระพรนะคะต้องทำด้วยใจยินดีและไม่เสียดายทรัพย์นะคะทำด้วยจริงใจจริงจังจดจ่อและก็แจกจ่ายทานนั้นให้เป็น พระพรที่แท้จริงนะคะกิจการบทที่ยี่สิบสาม ข้อแปดนะคะ for uh, Sadducee Sadducee say that there is no uh, resurrection resurrection แปลว่ากลับเป็นขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ and no angel แปลว่าทูตสวรรค์ค่ะ or spirit วิญญาณค่ะ but the Pharisee confess both แต่ฟาริสีนั้นเชื่อนะคะแปลแปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่า อ่า ด้วยพวกสดุสีถือว่าการเป็นจากความตายการเป็นมาจากความตายนั้นไม่มีและทูตสวรรค์หรือวิญญาณก็ไม่มีแต่พวกฟาริสีถือว่ามีทั้งนั้น ฉะนั้นเช่นทุกวันนี้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านั่นเองเขาบอกว่าเป็นขึ้นมาไม่จริง <coughs> ไม่มีวิญญาณไม่มีทูตสวรรค์นะบางคนคิดอย่างนั้นแต่ของทางพระเจ้านี้มีนะคะ กลับเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายนี่นะ พระเจ้าบอกว่าเป็นขึ้นมาจากตายทั้งหมดนะคะเพื่อรับการพิพากษาโลกนะคะ แต่พวกสดุสีว่าไม่มีแต่พวกฟาริสีว่ามีเห็นไหมคะแบ่งกันเหมือนทางโลกกับทางพระเจ้านั่นเองตอนนี้ทางโลกก็ไม่มีไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นเราไปประกาศแล้วเขาบอกมี วิญญาณมีจริงทูตสวรรค์มีจริงเป็นขึ้นจากตายจริงนะเขาบอกไม่จริงอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นเชื่อพระเจ้ากันเถิดเป็นขึ้นจากตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่าเพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาโลกพระเจ้าไม่เคยโกหกเลยต้องอ่านพระคัมภีร์ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อให้จบและจะรู้นะคะถึงบางอ้อนะคะ ทูตสวรรค์มีจริงวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์มีนะคะคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระภาคของพระเจ้ามาช่วยคนในโลกใบนี้นะคะ เป็นขึ้นจากตายมีจริงวิญญาณมีจริงทูตสวรรค์มีจริงแน่นอน confirm ค่ะ <laughs> เอาไปขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเรื่อยไป เพราะวางใจ ในพระองค์สัตย์ซื่อถือมั่นคงเรายกพระองค์น้อมกราบบูชาขอบพระคุณที่ทรงไถ่ให้เป็นไทยทั่วใต้ฟ้าขอบพระคุณทุกวันเวลาทุกชีวาได้รอดปลอดภัย ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา พระเจ้าคุมภัยคุมพานคุมเจ็บคุมคายคุมทางคนร้ายอย่าได้บีทาให้มีปัญญาและพระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร ขอบคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ภาษาแปลกๆภาษาพระวิญญาณวันนี้ค่ะลาตโกฟอเดกาซีโนโกโกฟอเดกาเซขอให้พี่น้องอธิษฐานร่วมกับแม่เพนเลยนะคะลาตโกฟอเดกาเซที่โทรมาเจ็บป่วย ลาตโกฟอเนกสราคาซีโนโกโกข้าแต่พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่ง และประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ขอสรรเสริญพระนามอนุโรธโอพระบิดาเจ้าข้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงฟังลูกเสมอ เพื่อทุกคนรู้ว่าพระองค์ทรงเรียกลูกมาเพื่อรับใช้พระองค์ และเพื่อช่วยเหลือ เพื่อเพื่อช่วยเหลือผู้คนโอพระบิดาเจ้าข้าและตะโกโฟเรเกเซหากลูกทำผิดเรื่องใดกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ บาปชำระด้วยพระโลหิตที่กางเขนโอ พระบิดาเจ้าข้าขอให้ทุกคนบริสุทธิ์เถิดเจ้าข้าเหมือนพระองค์เพราะพระองค์บริสุทธิ์ประกาศกุโกโฟเรกเซวันนี้มีพี่น้องที่เจ็บป่วยผิดหวังหนี้สินกำพร้าหย่าร้างทะเลาะวิวาทเศรษฐกิจโควิดย่ำแย่ไปตามๆกันขอพระองค์ทรงโปรดช่วยด้วยเถิดเจ้าค่ะ ให้เข้าสู่ภาวะปกติ ขอพระเจ้าทรงเสริมพลัง ทั้งคลังทรัพย์คลังพระพรคลังฤทธิเดชคลังพระสติปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกของพระเจ้าทุกคนด้วยเถิด ขอปฏิบัติธรรมกันจริง ๆ อย่าเหลวไหล เพราะเวลาเหลือน้อยแล้วไม่ดูหนังฟังเพลงทางโลกปากาสกุโกโฟเรกาเซขอปฏิบัติธรรมตามพระคัมภีร์ของพระองค์ปารากาสกุโกฟอนลันตกาฟอนลันเกเซขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำจริงๆปากาลันตโกฟอนลันตกาซีโนตโกฟอนลันกาเซโนตโกฟอนลันกาเซโรคภัยไข้เจ็บหมดไปมารผีซาตานหมดไปประกาศกระรากขมขื่นหมดไปแล้วตโกโฟเรกาซีตโกโกโฟเรกาซีตโกโกโฟวันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ